สนับสนุนโดย สมาร์ทโฟนหัวเว่ย จี อาร์ ห้า สองพันสิบเจ็ด รองเท้าโมโนโบซิกเนเจอร์ แปรงสีฟันซิสเทม a ซอฟต์แอนด์สลิม กลับเข้าสู่การแข่งขันในรอบ Knock out และทีมที่จะแข่งขันกันต่อไป ก็คือลูกทีมของโค้ชโจอี้บอย โดย สี่ คนแรกที่จะขึ้นเวทีการแข่งขันก็คือ คุณเวิลด์ ในรอบ Blind Auditions คุณเวิลด์หนุ่มเซอร์พูดน้อย ร้องเพลงได้เข้าถึงอารมณ์จนโดนใจโค้ชโจอี้บอย
เมื่อกี้ที่หันมาไม่ต้องนึกเลยนะว่าเป็นคนแรกหรืออะไร คือผมได้ยินคุณทุกคำเลย ถ้าจะเลือกผมไม่ต้องเลือกผมว่าเป็นคนแรก เลือกเพราะผมได้ยินทุกคำคุณจริง ๆ และผมเข้าใจคุณ
คือตอนแรกไม่ได้คิดอะไรเลยครับจนพี่โจพูดขึ้นมาว่าทุกคำมันรู้สึกก็เลยเลือกพี่โจครับ
และการสื่อสารผ่านเสียงร้องของเขา ก็ทำให้เขาชนะรอบ battle มาได้
เวิลด์นี่ก็หนึ่งในคนที่ผมชอบมาก ๆ ถ้อยคำหรือน้ำเสียงคือทุกอย่างฟังแล้วแบบโดนใจไปทุกคำ
สวยเกินกว่าใคร ดูดูไปมันไร้คุณค่า
เพลงที่ใช้รอบนี้ครับ รอบ Knock out เพลงดอกไม้พลาสติกครับของพี่เต๋อเรวัตครับ
ดูดูไปเธอนั้นก็มีเพียงแต่ความสวยที่แต่งเติม
คิดว่ามันมันน่าจะเป็นอีกอีกมุมหนึ่งของผมที่ที่ผมจะจะสื่อสารในอีกรูปแบบหนึ่งเพราะเพลงมันจะเป็นเพลงที่มีจังหวะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นเพลงเศร้าเหมือนเหมือนอย่างสองรอบที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่สวยเลย
และคนต่อไป คุณลูกกวาด คุณลูกกวาดเจ้าของเสียงร้องปนลมหายใจ ผ่านรอบ Blind Auditions มาด้วยเพลงร้องไห้ง่ายๆกับเรื่องเดิม
ขอเลือกพี่โจอี้ค่ะ
ก็เซอร์ไพรส์นะครับที่ลูกกวาดเลือกผม เพราะว่าปกติเนี่ยนักร้องหญิงโซนเพลงเศร้า เพลงช้าเนี่ยก็จะไม่เลือกผมสักเท่าไหร่
และด้วยเสน่ห์ของเสียงร้องปนลมหายใจทำให้เขาชนะใจโค้ชโจอี้บอยมาได้อีกครั้ง
รอบนี้ก็กว่าใช้เพลงของพี่พี่คิมค่ะเจนนิเฟอร์คิมชื่อเพลงคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว
เพลงที่เขาร้องเป็นเพลงที่ผมชอบมาก ใครร้องเพลงนี้นี่ต้องร้องให้มันดีจริง ๆ นะ
ความลับฟ้าเมื่อตอนเย็นเย็นจะเป็นเวลาที่ใจหาย
ขึ้นหัวสำคัญมากเลยอะ
ค่ะ
ตะวันลับฟ้า คือตัวเริ่มเลยทิ้งอารมณ์ต้องมาตั้งแต่ตรงนั้นเลย
มันเป็นเพลงที่ไม่ได้เศร้าแต่เราเอามาทำให้มันเศร้าลงอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ค่อนข้างยาก แล้วก็เรื่องอารมณ์พี่โจก็เน้นมากแบบเขาบอกว่ากวาดอะพี่เน้นอารมณ์ไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ที่อยู่คน เดียว
และคนต่อไป คุณปอน คุณปอนผ่านรอบ Blind Audition มากับเพลงการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอล และในรอบ Battle ได้โชว์เสียงร้องและลีลาสุดมัน จนได้ใจโค้ชโจอี้บอยเป็นครั้งที่สอง
รอบนี้ใช้เพลงฮาฮาอุเอซามะ นะครับเป็นเพลงตอนจบของการ์ตูนเรื่องอิกคิวซัง
พอเขาเลือกจะเอามาร้องเนี่ยก็เลยไปดูว่าความหมายเป็นยังไงเฮ้ยความหมายดีมาก
เพลงนี้ก็คือเขาเล่าถึงว่าอิกคิวซังเขียนจดหมายหาท่านแม่ซึ่งอิกคิวซังเนี่ยไม่ได้เจอ แม่เลยสิ่งเดียวที่สามารถติดต่อแม่ได้ก็คือจดหมายมันทำให้เรา นึกถึงตัวเองครับคือผมไม่ได้อยู่กับแม่มาตั้งแต่เด็กมันก็เลยมีอะไรคล้ายๆกันรู้สึกอินมากกับเพลงนี้ ก็ขอบคุณโค้ชโจ้มากนะครับที่ แนะแนวทางอะไรทุกอย่างให้เลยนะครับแล้วก็พวกเราทุกคนรักพี่โจ้มาก
และคนต่อไปคุณโอ คุณโอพ่อค้าของฝากที่รักการร้องเพลงผ่านรอบ Blind Auditions มากับทีมโค้ชก้องด้วยเพลง I Put a Spell on You และเป็นผู้เข้าแข่งขันคนเดียวในซีซั่นนี้ที่มีโค้ชกด steal ถึงสามคน
พอรู้ว่าโดน steal ปุ๊บ feel แรกเลยคือตกใจ <laughs> น้ำตาไหลอีกแล้ว
ถ้าฉัน นั้นทุกข์ แล้วใคร จะทุกข์ด้วย
รอบนี้เลือกเพลงเพราะฉะนั้นครับของคุณชลัดเฟื่องอารมณ์ครับผมเพราะว่าอยากจะเซอร์ไพรส์แม่ด้วยแม่ชอบเพลงของอาชลัดมากๆ
แล้วเพลงนี้คือเป็นเพลงที่ทีมงานก็จะไม่ยอมให้ใครร้องง่ายๆแต่คนนี้ เสียงนี้แหละเป็นเจ้าของเพลงนี้
เพราะฉะนั้นฉันจึงทรนง ในสัก
ฝากบอกแม่รอดูด้วยนะแม่เพราะเพลงนี้เนี่ย เพื่อแม่โดยเฉพาะ
เวลาดูดอกไม้ปลอมๆบางดอกดู สวยเกินกว่าใคร ดูดูไปมันไร้คุณค่าเพราะว่าเป็น พลาสติก ถึงแต่งเติมสีเข้าไป ไม่จับใจเหมือนของจริง หลายหลายคนไม่รู้ไม่เคยลองคิด แท้แท้เธอก็เหมือนไม่มีชีวิต คิดคิดดูจะเห็นเธอเป็นเพียงแต่ดอกไม้ พลาสติก ถึงสวยก็ทำด้วยพลาสติก พลาสติก จึงเป็นเพียงสิ่งปลอมปลอม ของแท้ดูกี่ครั้งก็ดูดีนะ ของแท้มีชีวิตชีวาดีนะ ของแท้แม้ไม่สวยก็ดูดีแต่ดอกไม้ พลาสติก ถึงสวยก็ทำด้วยพลาสติก พลาสติก จึงเป็นเพียงดอกไม้ปลอม ดูดูไปเธอนั้นก็มีเพียงแต่ความสวยที่แต่งเติม เป็นคนเดิมคนที่ไม่เคยมีจิตใจให้ใครๆก็อาจจะสวยจริง แต่เสียดาย ที่หัวใจไม่สวยเลย
ตะวันลับฟ้าเมื่อตอนเย็นเย็นจะเป็นเวลาที่ใจ หายปลายท้องฟ้ากับแดดรำไร ฉันเหมือนใจจะขาด ยังกังวล ห่วงใครบางคน ที่ไม่อาจพบและ เจอ คิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ชีวิตดูเปลี่ยนไป ยังอ้างว้างยังเสียใจ เหลือเพียงแต่ความเงียบเหงา ยังคิดถึงวันที่ผ่าน วันที่มีแต่เรา แต่วันนี้มันว่างเปล่าเหงาจับใจคิดถึงเธอรู้ไหม ยังคิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว ยังคิดถึงเธอ ทุกทีที่ อยู่คน เดียว
母上様、お元気ですか？ゆうべ好きの小末に明るく光る星一つ見つけました。星は見つめます。母上のようにとても優しく、私は星に話します。くじけませんよ、男の子です。寂しくなったら話しに来ますね。いつかタブー。それではまたお便りします。母上様。くじけませんよ、男の子です。寂しくなったら話しに来ますね。いつかタブー。それではまたお便りします。母上様。一休。
ถ้าฉันนั้นทุกข์ แล้วใครจะทุกข์ด้วย ถ้าฉันมอดมวย แล้วใคร จะเสียใจ ถ้าฉันไม่โชคร้าย ผู้ใด จะเห็นใจ ความรัก ความเห็นใจ มีบ้างไหมโปรดแบ่งปัน เพราะฉะนั้น ฉันจึงทรนง ในศักดิ์ของตน ไม่สนใจใคร ใคร เล่า จะมาเห็นใจ อย่างจริงใจ กว่าใจ ตนเอง เพราะฉะนั้น ฉันจึงทรนง ในศักดิ์ของตน ไม่สนใจใคร ใครเล่า จะมาเห็นใจ อย่างจริงใจ กว่าใจ ตนเอง
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับลูกทีมทั้ง สี่ คนของทีมโค้ชโจอี้บอยด้วยนะคะ สุดยอดมากๆเลย สี่ คน สี่ สไตล์เลยนะคะ โค้ชก้องเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ชื่นชมทุกคนเลยนะครับ ทุกคนก็มีแนวทางของตัวเองที่ชัดเจน แล้วก็ถ่ายทอดความเป็นตัวเองออกมาได้อย่าง ชัดเจนมากนะครับ แต่สำหรับวันนี้โอนี่ผม เอาไปร้อยคะแนนเลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ โค้ชดาครับ
วันนี้เวิลด์ทำให้ดาวรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ที่ เฮ้ย เฮ้ย ยิ้มเว้ย <laughs> มันยิ้มได้ วันนี้ดูมีความสุข มีความเป็นศิลปินค่อนข้างสูงนะคะสำหรับเวิลด์ส่วนลูกกวาดเนี่ย ลูกกวาดข้อดีของตัวเองคือการใช้ช่องลมช่องเสียงนี่แหละ ความไพเราะที่เราแบบ ชอบเล่นตัวที่มันเป็นเสียงหลบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในความเป็นเสียงหลบอะค่ะก็ต้องระวังเรื่องเสียงต่ำเพราะว่าเราจะลงต่ำแล้วเราจะเนื้อหาย เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องฝึกเรื่องเนื้อเสียงออกมาอีกออกมาอีกให้มีพลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนวันนี้พี่ปอนพี่ปอนทำให้ดาเข้าไปอยู่ในการ์ตูนอะอิกคิวซังป่ะมันมีจินตนาการในเรื่องการถ่ายทอดเพลงของพี่สูงมากนะคะ อันนี้ก็เป็นความเสน่ห์ของพี่ปอน ส่วนพี่โอ วันนี้พี่โอทำดาเซอร์ไพรส์มากเลยว่าแบบว่าเลือกเพลงเนี้ยมันฉีกมากเลยอะแล้วมันเซอร์ไพรส์แล้วมันเป็นสิ่งที่ The Voice แบบแบบต้องการนะคะตามหาตามหาเสียงที่ที่มันยังไม่มีอะซึ่ง หนึ่งในนั้นก็ ก็น่าจะเป็นพี่โอด้วยแหละ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ <laughs> น่าเครียดเลยนะครับโค้ช เชิญครับโค้ชโจอี้บอยครับ
ครับผมไพเราะมากนะครับทั้งสี่ท่าน ขอบคุณมากๆนะครับที่ตั้งใจกลั่นออกมาเต็มที่มาถึงตรงนี้แล้วจะอยู่ต่อหรือว่าจะกลับก่อน ผมว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ละ ตอนนี้คือคนทั้งประเทศเนี่ยรู้แล้วว่าคุณสี่คนร้องเพลงได้ ดีขนาดนี้นะครับซึ่งวันนี้โค้ชก็จะต้องขออนุญาต เลือก สองคนที่เข้าไปเหนื่อยกันต่อนะครับผมแทนเพื่อนๆแบกความฝันเพื่อนๆต่อไป
แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับต้องเลือกใครที่จะผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดต่อไปครับ
คนแรกเลย ขออนุญาต ให้